สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายนะเจ้า วันนี้เราก็อยู่กันตี้ ห้องสมุดมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่กันนะเจ้า วันนี้เราจะมาพอมาก้อยกันว่ามีไอ้หยังน่าสนใจพ่องนะเจ้าของห้องสมุดแห่งนี้กันนะเจ้าว่าพอกันแล้วว่าเปิ้นมักไอ้หยังกันในนี่ลำเหลือ ตอนนี้เราก็จะไปกันที่จันเจ็ดนะเจ้า ซึ่งจันเจ็ดนี่เจ้าจะเป็นเอ่อจันที่มีเอ่อโรงภาพยนตร์นะเจ้าเพื่อว่านักศึกษาหรือครูอาจารย์ท่านใดนะเจ้า ได้มาเอ่อพักผ่อน เปิดลิฟต์มาเราจะพบกับเอ่อเคาน์เตอร์นะเจ้า ตรงนี้ก็จะเป็นทีวีนะเจ้าทีวีที่เปิ้นเอาไว้พอไว้ก้อยภาพยนตร์กันนะเจ้า แล้วเราก็จะเตียวกันลงมาแหมหน่อยนะเจ้า เตียวลงมากันที่ชั้นที่หกนะเจ้า ซึ่งชั้นที่หกนี่เปิ้นมีอะหยังเปิ้นมีพิพิธภัณฑ์ขนาดย่อมนะเจ้า บอกเลยว่าเราก็จะพบกับกลิ่นอายของความเป็นอียิปต์นะเจ้า อียิปต์ บรรยากาศโดยรอบได้แบบว่า อือหือ เหมือนอยู่กลางทะเลทรายซาฮาราเลยนะเจ้า ต่อไปนะเจ้าเราจะมากันที่เพื่อนเรียนของเฮากันนะเจ้า ปดโถโถโถไออย่างนั้นนะโหขนมเจ้า โอ้เปิ้งละอ่อนเปิ้นมักกันนะโอ้ตัวนี้ก็จะเป็นโซนสติกเกอร์นะเจ้าสมุดเล็กๆน้อยๆเครื่องเขียนอินเนาะโอ้เปลือกเปลือโต อันนี้ก็จะเป็นไอ้อย่างนะตะไคร้หนอกเทพหนอกกาวนะเจ้า โอ้โหตอนนี้สีปะโตกระดาษสีมันมีเป็นร้อยปะตออันนี้ละอ่อนสินปะจับกันนัดปะโตสีปะโตยาวเป็นแลบปะเจ้าโอ้ยาวเพียปุ่นวะนะโอ้นี่ก็มีนะไอ้อย่างลำเรือนะโอ้ สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นคนตังใดค่ะ
ก็เป็นคนเจียงใหม่เนี่ยนะครับ
อ๋อ แล้วเหตุผลที่มาเรียนที่นี่เหรอคะ
ก็อ่ามันใกล้บ้านแล้วก็ค่าเทอมถูกด้วย
อืม แล้วแบบสิ่งที่ชอบในเอ่อราชภัฏเชียงใหม่ล่ะคะ
ครับก็มันเป็นมอที่บ่ใหญ่เกินไปครับมันเดินไปไหนสะดวก
อืม โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
เอ่อเป็นคนตังใดค่ะ
เป็นคนลำปางครับผม
อ๋อ แล้วมาเรียนที่นี่เพราะอะไรอย่างคะ
เพราะว่าใกล้บ้านด้วยครับ
อืม แล้วเหตุผลที่ชอบเหรอคะ
อ่ามอมันไม่ใหญ่เกินไปแล้วก็ค่าเทอมก็ถูกด้วย
อืม โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะเอ่อ
สวัสดีครับ
เป็นคนตังใดค่ะ
เป็นคนละปูนครับ
อ่า คนลำพูน แล้วเอ่อมาเรียนที่นี่เพราะอะไรอย่างคะ
เออเพราะว่ามาหาประสบการณ์ใหม่ๆครับมาหาเพื่อนใหม่แล้วก็
อืม
ไอ้มันใกล้บ้านดีครับไม่ค่อยไกลเท่าไหร่
แล้วเหตุผลที่ชอบในมหาลัยเหรอคะ
อ๋อมันมอมันมอมันเล็กๆครับบอกค่อยใหญ่เท่าใดก็เลยรู้สึกว่าน่าจะดีกว่าก็เลยมาครับ
อืม อืม อืมโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ